ทศพลคืนไปที่ปานสิริ ต่อบอลมาตรงกลางครับพาขึ้นมาครับทศพร จ่ายมาแล้วจังหวะนี้โดนตัดมาแต่ว่าบอลมันแรงครับ เสียเป็นบอลทุ่มให้กับทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ เป็นบอลทุ่มจากทางขวาครับ บอลคืนมาใหม่ครับทางด้านของรณพี บอลมาพักที่ทศพล ปานสิริครับตรงกลางครับตัดได้พุทธไซแทงมาช่องนี้ นิดเดียวเขาไม่รู้กันครับไม่ถึงกัน นี่ครับพยายามจะอยู่ในช่วงของต้นเกมครับกำลังจะผ่าน นาทีที่6เข้าสู่นาทีที่7นะครับ ต้นเกมก็ถือว่ายังระวังตัวด้วยกันทั้ง2ทีมครับไม่มีทีมไหนอยากพลาดครับบอลนัดเดียวนะครับ เรียกว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับ ชนะไปต่อครับเป็นฟุตบอลถ้วยรายการที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นถ้วยน็อกเอาท์นะครับ ช้าง FA ครับนะครับ จ่ายมาจังหวะนี้มีเคนตาครับตามเข้ามาบีบไว้ได้จังหวะสุดท้ายครับนี่นะครับจังหวะเคนตาก็ตามเข้ามาบีบได้เป็นบอลเตะมุมธงอีกครั้งครับของทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเป็นการเตะมุมในครั้งที่2นะครับ การจระเทศนะครับจะ เป็นคนเตะเปิดลูกเมืองธงทางฝั่งซ้ายนะครับ ผู้เล่นของเชียงใหม่ยูไนเต็ดวันนี้ก็ถือว่าจับฉลากมาเจอกับทีม ทัพช้างตกมันนะครับ เป็นทีมจากนครปฐมนะครับตำบลทับหลวงแต่ว่าสนามนั้น เดิมทีเดียวจะใช้ในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนแต่เนื่องจากสนามนั้นปรับปรุงนะครับ ในส่วนของฤดูกาลนี้ก็มาใช้ที่สนามเทศบาลตำบลปากท่อนี่แหละครับ ขอขอบคุณทางด้านของนายกอิทธิกรเล่นวารีครับนายกเทศมนตรีตำบลปากท่อด้วยนะครับ และในส่วนของ นายกชนกิจครับพวงอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับมาอีกครั้งครับเลี้ยงตัดมาตรงกลางแทงมาตรงนี้แต่ว่ายังติดทางด้านของทัพหลวงฟาวเลยครับ ตัดบอลได้ก่อนแล้วครับออกบอลไปแล้วโดนเข้ามาตัดฟาวนะครับ ทางด้านของอดิศักดิ์นะครับ นี่ครับตอนนี้500กว่าท่านแล้วครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปครับในส่วนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดด้วยนะครับแฟนๆของเชียงใหม่ก็ถ่ายทอดสดช่องทางเดียวครับผ่าน Facebook Live ของสโมสรทัพหลวงยูไนเต็ดนะครับ ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้นี่ครับทางด้านของผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับทางด้านของ คมชลัดนะครับเลขาวิจิตรนะครับ บอลอยู่หน้าของทศพลนะครับ ทางด้านของเชียงใหม่เต็ดก็ มีเกมในสัปดาห์นี้รออยู่แล้วครับออกไปเยือนลำปางนะครับ ตอนนี้ก็ตารางคะแนนนั้นอยู่ในลำดับที่12ของฟุตบอลไทยลีกที่2นะครับ ส่วนทางด้านของทัพหลวงเต็ดก็ อยู่ในลำดับที่7นะครับมี11ทีมด้วยกันครับในโซนของตะวันตก ในส่วนของดูการหน้านะครับ สนามนี่คิดว่าคงจะกลับไปใช้ในส่วนของที่นครปฐมได้นะครับนี่ครับผู้รักษาประตูวันนี้ครับเป็นทางด้านของสุประชัย ใครชนะคู่นี้นะครับก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปรอบต่อไปนี่ก็จะมีทีมจากในส่วนของไทยลีก1นี่รออยู่นะครับก็ต้องลุ้นผลของการจับฉลากกว่าจะไปถึงรอบนั้นก็ต้องผ่านรอบนี้ให้ได้ก่อนนะครับวันนี้ถือว่าจับฉลากมาเจอกับทีมในไทยลีกที่2เชียงใหม่นั้นเคยขึ้นไปเล่นในส่วนของไทยลีก1มาแล้วนะครับ วางยาวๆมาครับทางด้านของเชียงใหม่ FC เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ เปิดมาตรงกลางแต่ว่ายังหม่งดักไว้ได้ครับทางด้านของทัพหลวงยูไนเต็ดนะครับ